ครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เป็นคลิปส่งงานร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยนะครับเด้อครับผมมื้อนี้ พ่อใหญ่ชัยน้อยสิส่ง งานกำคอยกยิง ให้ลูกค้าครับผมครับ นี่ก็มีตามนี้ครับผมพี่น้องครับ ชุดนี้จะเป็นรางกลมอย่างเดียวนะพี่น้องเด้อครับผม มีรางเหลี่ยมอยู่ตัวหนึ่งครับผมพี่น้องครับ ครับรางเหลี่ยมครับ ที่เหลือก็จะเป็นรางกลมครับ พี่น้องสนใจรางเหลี่ยมล็อตหนาได้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจรางเหลี่ยมก็ โทรเข้ามาจองคิวไว้ครับผมพี่น้องครับ ครับก็สิได้ตามนี้ครับผมพี่น้อง ชุดนี้ครับผม กำคอ ครับผม รายละเอียดก็ตามนี้แหละพี่น้องครับผม งานเตรียมจับส่งวันนี้นะครับครับผม พี่น้องผู้ใดจองไว้เราก็ ฝากส่งที่อยู่เข้ามาด้วยครับเด้อสิได้ส่งให้ครับผม สิได้เอาไปหาอยู่หากินกัน ครับ เป็นรางกลมแล้วพี่น้องเด้อครับผมรางกลม เฟืองครับผมตัวนี้เป็นราง8 ขีดครับผมพี่น้อง มีทั้งยกยิงยกยิงดามหนึ่งครับผมตัว ครับผมเป็นรางที่เป็นกำคอครับผม ฝากพี่น้องซ้ำนี้แล้วครับเด้อสนใจงานพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ โทรเข้ามาจองคิวไว้ครับผมรอบหน้าจะเป็นรางเหลี่ยมครับผม รางเหลี่ยมรางเหลี่ยมอาทิตย์หน้าเนาะครับผม เป็นงานรางเหลี่ยมให้พี่น้องครับผม ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามชมร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยแล้วก็ อุดหนุนสินค้าโดยดีตลอดมาครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ